สวัสดี FC ครับ ตอนนี้ดอกไม้ที่บ้านแมงกะบี้ก็เหลือรู้สึกว่าจะเหลือดอกเดียวนะครับ ชนิดเดียวที่ยังพอมีดอกสวยงามให้เห็นนั่นก็คือ ดอกแพงพวยนี่นะครับทุกคน แพงพวย ก็ยังดีครับ ยังมีให้เห็นดาวเรืองน่ะ กลายเป็นดาวโรยไปแล้ว เพราะว่ามันแก่ต้นไปแล้ว รอต้นกล้าออกใหม่นะ นี่นะครับทุกคน อย่างน้อยก็ยังมีแพงพวยนะครับ สวยงามให้ FC ได้เห็นกัน ถ้าไม่มีแพงพวยไม่มีสีสันเลยนะเนี่ยที่บ้านผมเนี่ย นะครับ ขาดสีสันเลยแหละ ถ้าไม่มีแพงพวยนะครับ นี่ครับ สีสันของดอกไม้แพงพวย